แม่สีดำนะคะ ถ้าพระก็พาลูกออกมาแล้วนะคะ ยังไม่รู้ว่าได้กี่ตัวนะคะ ยังไม่ได้นับ แต่คร่าวๆน่าจะประมาณ10ตัวนะคะ ก็จะมีบางส่วนอยู่ใต้ปีกแม่นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นสีขาวดำหมดเลย นะคะ ดูซิว่ามีเหมือนแม่มั่งไหม เหมือนแม่ก็คือเป็นสีดำอะนะคะ คือ ถ้าเขาหุบปีกหรือเอาปีกปกตินี่ก็จะไม่เห็นสีขาวเลย สีขาวนี่จะแทรกอยู่แค่ที่ปีกนะคะ เนาะถ้าพระ ไม่เหมือนแม่เลยนะคะ แสดงว่า แล้วก็ไม่มีสีขาวด้วยนะคะ คือเป็นขาวดำนะคะ สีนวลๆที่เห็นตรงอกเนาะ ตรงที่มีแทรกนั่นก็เป็นคือสีขาวนะคะ โตมาก็จะเป็นสีขาวหมดเลย นะคะ ก็เป็นขาวดำเนาะ ตรงปีกขาว ส่วนหลังก็ดำอันเนี้ยนะ ยังไม่เห็นยังน่าจะเท่าที่เห็นเท่าที่นับได้เนาะ เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ 5 6 7 8 9น่าจะอยู่ที่9ตัวนะคะที่เห็นอยู่เนาะ เพราะว่าเขาก็อาจจะมีอีกตัวนะอยู่ใต้ปีกแม่เนาะ แม่ก็ให้ความอบอุ่นอยู่นะคะตอนนี้เพราะว่าเพิ่งจะออกมาได้เนาะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่3นะคะ สำหรับแม่นี้เนาะ นี่นะคะ9นะคะ9โอเค นับหัวนะคะ9ตัว9หัว10นะคะ10ตัว10ตัวนะคะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะวันนี้แม่เอามาอัปเดต ลูกเป็ดใหม่ให้ได้ชมกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่ง นะคะเพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆนะคะ คุณแม่จะพาลูกไปไหนนี่ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ